โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผม อ่าวันนี้อยู่กันในช่องท้ายบ้านเอื้อนะครับกับผมไท้ ธนวัฒน์อีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมา ถ่าย vlog ไปทำงานกันนะครับทุกคนก็ นี่ก็ออกมาเปิดกลางทางเลยเพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายมาแล้ว มันกล้องมันมีปัญหาครับ ก็เลยเปิดใหม่นะครับ ลบกันเก่า นี่เราเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเรา เรามี option อะไรมาเพิ่มนะ อันนี้กล้องก็เพิ่งมาวันนี้เลยนะ มาวันนี้แล้วก็ลอง test วันนี้เลยนี่นี่นี่ครับ option เสริม option เสริม มันจะเป็นทรง A เราต้องมี แต่ตอนนี้เป็นแค่ flip-flop นะครับไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้น ปรับว่า เรื่องนี้นะ เราไป ทรง A อย่างเดียวเลย เราแว้นเนี่ยเราก็แต่งตัวทรง A เท่านั้นนี่ ก็ ร้อยสิบมาก็ทำร้อยสิบมานะครับ เดี๋ยว เราไปตามกระแส TikTok นะแต่ตอนนี้เราไม่ ไม่รู้คุณภาพภาพมันออก จะได้บ้างไม่รู้ ได้บ้างเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ ก็ สำหรับที่ว่าผมหาหาเรื่องการแบบ ขี่รถทำคลิปไปนานเพราะว่ากล้องมันกล้องมันเสียนะทุกคนเพราะว่าผมใช้กล้องราคาถูกมันเลยไม่ดี นี่ผมขยับขึ้นมาอีกหน่อยแต่ผมก็จะพยายามขยับไปเรื่อยๆแต่ว่า คนเรามันงบน้อยคนต้นทุนมันต่างกันภาระมันต่างกัน ผมก็เลยได้เริ่มในจุดที่ด้อยกว่า ถามผมอยากได้ไมโครโฟนผมก็อยากได้แหละแต่ต้องรอก่อนอยากได้จากแม่โกโปร เราทำให้แบบโอเคก่อนครับจากแม่โกโปร ถ้าแต่งตัวทรงเอขายเสื้อผ้าวินเทจได้ปะ เพราะผมเคยใส่วินเทจมาก่อนอะ ต้องมีหลายๆเว เรามาอยู่กับรถ รถพ่อนะรถคนสั่งพ่อรถตัวเองแม่งไม่เสร็จสักคันเลย เมื่อผมทำคลิปไปอัปเดตแล้วแหละแต่ไฟล์ภาพมันก็เสียอะไรมันก็ไอ้นี่เราก็เลยแบบ เลยไม่ตัดลงนั่นเลยก็เดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปตัด ตัดคลิปนี้แล้วอาจจะลงคืนนี้หรือลงพรุ่งนี้เช้าอะไรเงี้ย เออลงพรุ่งนี้เช้าเพราะว่าอะไรจะตัด ทำเป็น vlog หรอ ทำเป็น vlog หรอหรือว่าไงดี ไม่รู้ดิทุกคน แล้วก็เป็น vlog ละกันเป็น vlog ไปที่ทำงานขับไปขากลับเนี่ยหรอ มาแล้วหรอมั้ง ห่างหายจากวงการยูทูบไปเนิ่นนานนะ ก็ กลับมาติดร้านใหม่ทีนึง เผื่อจะได้ดังกับผมบ้าง ผมแค่อยากดังกับเขาทุกคน นั่นแหละคนมันอยากดังมากอยากให้ที่รู้จักอยากให้คนรู้จัก ไป let's go let's go อันนี้ผมก็ถ่ายในกล้องธรรมดาแล้วก็ตัดในโทรศัพท์นะผมไม่ไปตัดใน คอมได้แล้วเพราะผมไม่สามารถพกมาที่ทำงานได้ แต่ก็ถ่าย vlog ละเอียดได้นะครับเพราะว่ามัน ไม่ค่อยเป็นจุดสนใจ เท่าไหร่ เออจุดสนใจตรงใส่หมวกนี่แหละ อ้าวเออเงียบเลยไม่รู้จะพูดอะไร ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนมันก็ขับรถเดิมมาขับเรื่อยๆมา ขับหมวกแล้วก็จับมาใหม่นะจับหมวกมาใหม่ยกกล้องมาใหม่นะ ก็นี่แต่รองเท้ามาหน่อย ผมว่ามันใหญ่กว่าเท้าผมเกินไปบ้างหรือมันพอดีวะ เออมันต้องอย่างนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวตีมันก็ใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวเท้ามันก็ใหญ่ขึ้น เนี่ย สักเลยอะไรไว้สี่สี่ว่าสี่สามมันปลดไม่สักสี่สี่มา ผมก็ใส่ประมาณสี่สองสี่สามแค่นั้นแหละ ผมจะไลฟ์สดใน TikTok เลยนะทุกคนจริงแบบ ไม่เหงาไม่มีอะไรทำ มีโอกาสผมจะพาแบบออกตัวเล่นอะไรเงี้ยทุกคน เดี๋ยวรอรอติดตามผมทำคลิปเรื่อยๆเลยแล้วกัน น่าจะพักก่อน หน้าเป็นไฟแดงครับ ถ้ามีรถผมอยู่สักคันนะผมเออหมดเลย เป็นของตัวโมบัตรหมด อย่าทำตามนะทุกคน มันจะคิดไม่ดีนะ แต่ที่ผมรีบผมจะสายแล้ว หมอบเลยว่ะ ไปทุกคน ไปหมอบ
เสาร์ที่ห้าสิงหาคมนี้
ไอยองยองซอ
แล้วพอวันนี้ที่เต็มกันนะ โอ้โหเข้าไปเต็มเลย ไม่จะมองนะครับ โอ้โหโยกเลย กล้องเห็นปะวะ น่าจะเห็นอยู่นะเมื่อกี้ โยกเลยอ่ะ โอ้สาวสาวสาว เดี๋ยวทุกคนเราไปกันต่อ เมื่อเช้าฝนมามาฝนตกหนักครับมันเกือบท่วมอ่ะ ไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะนะโหแต่ทางแบบ พอดีรถอ่ะพอดีรถอ่ะสวนไม่ได้ ตั้งแต่ skill ในการขับขี่ อ่า อะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้ยเกือบจะเกือบแล้วกู เอ้ยมองเป็นมองเป็นป่าเลย ร้านอะไรวะ ร้านขาวกลับไปอุดหนุนบ่อยๆนะครับ หน้ารถ โอ้โห ไม่รู้จะเข้าหมู่บ้านแต่มันกลับไปจุด เดี๋ยวเราจะถึงที่ทำงานแล้วครับทุกคน คือเลี้ยวซ้ายครับถ้าเลี้ยวขวานะครับถึงที่ทำงานเลยครับโอเค คลิปนี้ก็ต้องขอ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับทุกคน ยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
Kamu juga sayang, tapi.